เสื้อเชิ้ตพิมพ์ลายสวยๆมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อเชิ้ตพิมพ์ลายนะคะ เป็นผ้าพิมพ์ลาย ผ้าคล้ายชีฟองค่ะ แต่จะมีเนื้อความหนามากกว่าเนื้อผ้าชีฟองมีความทึบกว่าค่ะ มีความเงากว่านะคะ คุณลูกค้า detail นะคะ เป็นคอทรงปกเชิ้ตนะคะ กระดุมขาหน้าปลดได้ทั้งหมดนะคะ ทรงแขนยาวประมาณ ยี่สิบสอง ครึ่งสำหรับไซส์ S นะคะไซส์ S อก สามสิบหก ค่ะ คุณลูกค้าเป็นอกจริง สามสิบสาม นะคะ ลำตัว สามสิบหก นะคะ สะโพกได้ถึง สี่สิบ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เกือบเกือบ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ เนื้อผ้ามีความอยู่ทรงผ้าทิ้งตัวค่ะ คุณลูกค้า รุ่นนี้ผ้ามีความทึบเราจึงไม่ได้ทำซับในให้นะคะ คุณลูกค้า เนื้อผ้าใส่สบายค่ะ เรียบโก้ค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ สีที่เพนนีใส่อยู่นี่คือสีกรมนะคะ รุ่นนี้ทำมา ห้า ขนาดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ ค่ะ สามสีค่ะ สักครู่นะคะ สีโกโก้นะคะ น้ำตาลโกโก้นะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ เป็นงานพิมพ์ลายดอกผสมลายกราฟิกอะค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ รีวิวที่ไซส์ S นะคะ คุณลูกค้า ไซส์ S อก สามสิบหก ค่ะ สีแดงเลือดหมูนะคะ คุณลูกค้า รีวิวที่ไซส์ S เช่นเดียวกันนะคะ อก สามสิบหก นะคะ คุณลูกค้า เนื้อผ้านะคะ พิมพ์ลาย จะมีความเป็นเนื้อทรายนิดๆนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ด้านในจะทึบค่ะ ไม่ต้องกังวลผ้าจะบางเกินไปหรือเปล่านะคะ เวลารีดรีดไฟเบาๆค่ะ คุณลูกค้า ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ นี่นะคะ ผ้าอยู่ทรงและผ้าทิ้งตัวได้ดีค่ะ ใส่แล้วไม่ฟูนะคะ ผ้าจะทิ้งตัวตามสรีระของเราและไม่แนบเนื้อนะคะ คุณลูกค้า ผ้าไม่แนบเนื้อนะคะ เรียนเชิญนะคะ มีสามสีนะคะ ตอนนี้บางสีบางขนาดเริ่มหมดแล้วนะคะ สีกรมนะคะ คุณลูกค้า สีโกโก้ สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็สีแดงเลือดหมูนะคะ ห้าขนาดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเพนนีรีวิวจากสินค้าจริงนะคะ เราชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ